เดี๋ยวเขาก็ถาม ไอ้คนไอ้ไอ้คนที่ย่างปลาล่ะ มันเป็นใคร
เขาไม่ถามเขาไม่ถามหรอก
ปลาของเรานี่ทำสูตรไหนคะเชฟ
เชฟกระทะบุกจะบอกเลย
เชฟ เชฟกระทะบุก เชฟกระทะบุก
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับมีก็เอากระ
อ๋อ มีอะไรมั้งคะ
มีกระเทียมแล้วก็ตะไคร้ยัดเข้าไปในท้องมัน
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อค่ะ
มีเกลือมีอะไรก็เอามาลูบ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 ยัน
อ๋อรูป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 นะคะเชฟอ๋อ
ครับ ใช่
ไม่ใช่ทานะคะ
เออ
ภาษาใต้รูปรูปว่าอะไรคะ ภาษาใต้ค่ะเชฟ
คือก็
เนี่ยค่ะปลา
เราเอามาลูบลูบคำคำปาดปาดๆให้มันทั่วตัวอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อค่ะค่ะเชฟเชฟอ่าเชฟอ่าไม่ไม่ทราบว่าเชฟมาจากโรงแรมไหนคะนี่
ครับใช่
เป็นเชฟที่บินมาจากประเทศไหนหรือเปล่าคะ
อิสราเอล
อ๋ออิสราเอลค่ะทุกคน
อิสราเอลอิสราเอล
อิสราเอลค่ะ อิสราเอลค่ะ ตอนนี้เป็นเชฟมือใหม่ค่ะ ยังไม่ขึ้นกล้องนะคะทุกคนยังเขินกล้องอยู่จ้า
ครับ ใกล้ๆกับ
เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะจ๊ะ
ใช่ผมอยู่ผมใกล้ๆกับอยู่เลบานอนนะครับ
นี่ค่ะ ใกล้ๆจะอยู่เรมานอนนะคะ ทุกคน
เออ
เนี่ยค่ะฝีมือเชฟ
เออ
เราสั่งตรงมาจากเรบานอนค่ะ
อืมใช่เราต้องค่อยๆย่างนะ
ทุกคนเรบานอน
ค่อยๆพลิก ค่อยๆแปรไปเรื่อยๆนะ
จ้าเห็นไหมคะ
ถ้าอยากจะได้กินปลาที่มันอร่อย เราก็ต้องขยันพลิกขยันแปรนะ
ขยันพี่ขยันแปลนะคะ
เออครับผม
เอาเชฟค่ะเชฟเชฟ
เห็นไหมตอน
ใครอยากจะนำไปใช้ก็ใช้ได้นะคะ
ตอนนี้มันก็ใกล้จะเริ่มจะสุกเริ่มจะได้รับประทานแล้ว เริ่มจะได้กินแล้วครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวต่อ
ทุกคนขอบคุณค่ะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปเมนูจากนี้ไปก็น่าจะเป็นหมูย่าง
หมูย่างนะคะโอเคค่ะเชฟโบกมือหนะคะทักทายเลยค่ะ
ครับผม ครับ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบนะคะทุกคน